สวัสดีอีกเทื่อนึงพี่น้อง Winya เข้ามาตัวเมืองขอนแก่นแล้ว สิขาดบ่ได้คือสนามบินขอนแก่น ปีใหม่นี้บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเปิดบริการประชาชนยังเนาะพี่น้องเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนะครับนะ Winya ตอนนี้อยู่เหนืออุโมงค์นะครับอยู่หน้าอยู่แยกอุโมงค์อยู่ตารางเฮาเนี่ยอยู่ตาราง Winya ที่นั่งรถอยู่เนี่ยเป็นอุโมงค์นะครับอยู่ใต้รางนี่เป็นอุโมงค์หันโค้ขึ้นไปหันก็แม่นหน้าเซ็นทรัลนะครับนะ ครับพี่น้องผู้เคยมาสิฮู้นะ Winya สิเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปทาง สนามบินขอนแก่นนะคันเลี้ยวซ้ายนี่เข้าไปทางตัวเมืองทางบขส.เก่านะครับนะ นี่ครับไปพี่น้องไปเบิ่ง นะครับ ไปเบิ่งพี่น้อง ลุยไปเบิ่ง เป็นจังใดแน่ พี่น้องเอ๋ย อ่ะ ญาติพุ่นละออก ขวามือ ผ่าน ขวามือตรงไฟแดงนะครับตรงไฟแดง อยู่เหนืออุโมงค์นะครับเนาะหัน หน้ามุ่งหน้าไปทางพุ่นละ ถนนเส้นนี้คือถนน เพิ่นว่าถนน12นะครับเนาะ หมายเลข12เพราะว่าที่มันไปเมืองเลยจากเมืองเลยนะครับจากชุมแพเมืองเลยมาได้เด่นถนนเส้นนี้ ลามาจากเมืองเลยเข้ามาชุมแพ ผ่านอำเภอหนองเรืออำเภอบ้านฝางบ้านออกทะลุเข้ามาเมืองขอนแก่น ทะลุว่าเมืองพาเมืองออกไปเลยครับเมืองขอนแก่นเอาอาลาลาเลย นะครับอาลาดอาลาดออกไปกาฬสินธุ์ได้เลยพุ่นพุทธพุ่นละฮอดมุกดาหารปปลาวได้เลยนะครับเนาะพุ่นละ ถนนเส้นนี้ อ่ะพาไปเบิ่งพี่น้องเป็นยังไงแน่ นะครับสนามบิน ขอนแก่นนี่ Winya มายามใดบ่เคยเปิดจักเที่ยนะเดี๋ยวเที่ยวนี่ปีใหม่นี่ ไหนๆก็ปีใหม่แล้ว <laughs> มาไปพิสูจน์เบิ่งพี่น้อง นะไปเบิ่งนำกันนะครับนะ ว่าเปิดหรือบ่เปิด ไปดูกันวันนี้แหละครับผม ครับ ตอนนี้ Winya ก็อยู่ ตรงหน้าโรงพยาบาล กรุงเทพนะครับเนาะนี่ตรงไฟแดงนี่นะครับเนาะ ครับผมตรงไฟแดงนี่นะ ไฟเขียวแล้วก็ยาวยาวถนนเส้นนี้พุ่นเลยครับ ออกไป พุ่นละ ไปทางเขาเอิ้นว่าไปทางเมืองเลยชุมแพไปทางชุมแพเมืองเลย ก็ต้องผ่านบ้านทุ่มนะครับบ้านทุ่มมาบ้านทุ่ม บ้านฝาง มิตรบ้านนี่ครับแต่บ้านทุ่มบ้านฝาง หนองเรือ หนองเรือกับ ภูเวียง ผ่านเขาทางเขาภูเวียงไปพุ่นแล้วนะครับนะ ครับเส้นนี้ ตรงไฟแดงตรงนี้ครับเป็นหน้ามหาลัย ด้านทิศตะวันตกนี่แหละครับนี่หน้ามหาลัยขอนแก่นในทิศตะวันตกนะครับเนาะ อาลาดปนีเลยพี่น้อง ง่ายๆอาลาดเลย อยากให้พี่น้องเบิ่งตัวนี้นะครับ ถนนตอนนั้นเนาะ ถ้า FC ได้ติดตามคลิป Winya นะครับ บริเวณนี้ ตะกี้ตอนนั้นยังสร้างเด้ ถนนยังขยายถนนแซวสายอยู่เลยนะครับ ตอนนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับ สวยงามเลยครับ เรียบร้อยเลย กว้างขวางมาก รถจอดเป็นแถวได้เลยนะครับ แล้วก็เลน Winya แล่นอยู่ตอนนี้นะครับ คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลน เลนนอกอีก คู่ขนานอีกนะครับ สองเลน สามเลนจอด สองฝั่งคือกันเลยครับ เข้ามาในเมืองขอนแก่นสบายบือเลยครับตอนนี้นะฮะ ดีมากๆ แล้วถนนนะครับเนาะ ครับ เห็นป้ายสนามบินบ่ครับเนาะ ออกซ้ายจักหน่อยนะครับเด้อ สนามบินชิดซ้ายสักนิดหนึ่งนะครับเด้อ นะครับ ชิดซ้ายสักหน่อยนะครับ เข้าสนามบินเด้อ มันจะมีเป็นทางแยก แยกตรงเงาะสินะครับ เฮาอยู่เลนนี่ล่ะ เลนกลางเนี่ย แต่มาแยกเข้าตรงสนามบินมา สนามบินนี่เลนนี่นะครับเนาะ เห็นไหม เฮาออกมาซ้าย อยู่ซ้ายจักหน่อยมีป้ายเห็นไหมครับ ขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นมาเลย นะครับ ขึ้นสนามบินไปเลย อาลาดอาลาดเลยครับ สบายสบาย บ่ต้องยากกับไผ สิมาฮับพี่ฮับน้องนะครับ หรือสิมาส่งพี่ส่งน้องนะครับ ไปชมได้เลย นี่ ขึ้นมาอาดลาดอาดลาด สนามบินขอนแก่นนี่แหละ ขึ้นมาถึง เดี๋ยวมาจากชุมแพทั้งพี้นะครับ เดี๋ยวชุมแพทั้งพี้ ขอนแก่นเขาทั้งพี้นะครับนะ ไป เข้าไปเลย สนามบินขอนแก่นนะครับ สนามบินขอนแก่นนะครับ ทางอีสานบ้านข่อยเอิ้นสนามบินขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น ไปไส ไปสนามบิน สนามบินขอนแก่นนะครับเนาะ ไปเบิ่งพี่น้องเป็นจั่งใดแน่นะครับ พี่น้องก็จะเคยติดตามคลิป Winya สิฮู้เนาะ ว่าเส้นทางเข้าแบบใดจั่งใดนะครับเนาะ แต่มื้อนี้ก็สิมาจอบเบิ่งว่า สนามบินขอนแก่นเพิ่นเปิดให้บริการประชาชนยังครับ ปีใหม่แล้วเด้อครับเด้อ นี่ปีใหม่แล้วเนาะ นะครับเนาะ ปีใหม่แล้วนะครับ ถ้าปีใหม่มาได้จักมื้อนี่แหละครับ ได้ 3-4 มื้อนะครับ Winya สิมาจอบเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใดแน่นะครับ เพิ่นเปิดให้บริการประชาชนยังนะครับเนาะ มีไฟเขียวก็แสดงว่าเพิ่นบ่ห้ามให้เฮาเข้าตัวนี้ ให้เข้าไปเลยนะครับ ไฟเขียวแล้วนี่ อาลาดอาลาดเลยล่ะ เปิดไป พี่น้อง หม่องนี้คือว่าปลูกหญ้าเนาะ เปิดให้ประชาชนเข้าไปไปเนาะ สิมันเข้าเลยเด้พี่น้องนี่ เห็นปะ นี่ อาคารผู้โดยสาร ผู้โดยสาร อาคารหยังนี่ นะครับนะ เปิดให้บริการแล้วนี่แหละครับ แม่นแท้ๆ เข้าไปเบิ่งพี่น้อง เพิ่นให้เข้าจังใด ไปจังใด โอ้ นี่ เปิดแล้วครับ เฮารับบัตรเด้อ Winya รับบัตรนะครับ ว่างั้นเนาะ ครับ Winya รับบัตรแล้ว ขึ้นไปเลยครับ เพิ่นบ่ให้เลี้ยวขวาเด้อ ให้เลี้ยวซ้ายขึ้นมา ไปเบิ่งพี่น้อง อาดลาดอาดลาดเลย มีหม่องจอดรถจักชั้น หนึ่งชั้นนะครับ หนึ่งชั้นขึ้นมาแล้ว โอ้โต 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 กว้างขวางมาก พี่น้อง เปิดบริการแล้วเด้อนะครับ สนามบินขอนแก่นนี่ เป็นนายวิญญาณมาจอด จอบแนมหลายเทื่อแล้ว ลุยเบิ่งมานี่ ขึ้นทางบนนี่ขึ้นทางไหนน้อนี่ ขึ้นชั้น 2 ขึ้นทางไหน บ่แม่นพี่น้อง เดี๋ยว Winya ถอยกัน ถอยก่อน คือเอาช่องผิดพี่น้อง <laughs> เอาช่องผิดพี่น้อง เอา เขาตั้งนี้ต้องไปตั้งนี้ครับ เอา นี่ต้องมาแบบนี้ ทางลงเด้อ ทางนั้นแม่นบ่ บ่ฮู้ใจนะพี่น้อง ชั้น 2 แล้วเด้อครับพี่น้อง พี่น้องอยู่ชั้น 2 แล้ว เอาพี่ ขึ้นทางพี่ วนขึ้นจังซี่ครับพี่น้อง วนขึ้นทางพี่ โอ้ย บ้านนอกเข้าเมืองอีหลีตัวนี่แม่พี่น้อง บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเข้าเมืองกับเขาจะเฮ็ดจังไดเนาะ อยากมาเกาะติดสถานการณ์แบบนี้ให้ FC เบิ่งชั้น 2 นะครับเด้อนี่ เปิด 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 โอ้ย ขับรถขึ้นยาวๆเลยครับพี่น้อง เอิบ ชั้นที่ 2 อ้าว โอ้ รถตัวไม่มองจอดแล้วครับ ชั้นที่ 2 เออ ชั้น 3 มาตินี่ เออ พี่น้อง โอ้ โต โต โตน โต เปิด โอ้ ลุยไปเบิ่งพี่น้อง พิสูจน์กันเลย เห็นๆเลย พิสูจน์กันเห็นๆครับ นี่เป็นจังได ไปแบบเก่าอีกแล้วครับ วนออกทางเก่าขึ้นทางนู้นละ ขึ้นไปเบิ่งดาดฟ้า เขาเจ้ามีบ่ให้ดาดฟ้าให้เฮาเบิ่งบ่ ชั้นใดนี่ ห้องทางหนีไฟก็มี ชั้น 4 แม่นบ่ ขึ้น ทางขึ้น ขึ้นไปอีกพี่น้อง ลุยอีก ครับพี่น้อง จังใดก็ไหนๆแล้ว อันนี้ <laughs> มีอีกชั้นพิสูจน์เลยครับพี่น้อง โอ้ ครับ โอ้ ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้ว โอ้ย บ่ฮ้อนดอกพี่น้อง ขึ้นมาทางนี้บ่ฮ้อนดอก มีแต่ฮ่ม โอ้ กว้างขวางหรูหรานะครับ พี่น้อง กว้างขวางและหรูหรานะครับนะ เปิบไป ไปต่ออีกครับพี่น้อง อ่ะ มีจักชั้น ลุย โอ้ ชั้นที่ 5 ขึ้น ทางขึ้นไป ทางขึ้นไป ลุยอีก อ่ะ ไป ขึ้นอีก เออ ขึ้นอีก เป็นจั่งใด <laughs> บ่มีรถจักคัน มีรถจักคัน โอ้ พาลูกพาหลานมาเบิ่งเครื่องบินจักมื้ออยู่พี่น้อง <laughs> เพราะมันบ่แดด มีฮ่มไหมครับ มีฮ่ม ฮ่มได้เลย นั่งสบายเลย <laughs> ไป เบิ่งอีก ต่อไปครับพี่น้อง <laughs> ไปขึ้น เอ้า โอ้ย บ่ให้ขึ้นจ้อยครับพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ขึ้นไปชั้นบน แสดงว่ารถนะครับ รถมันสิบ่หลายขึ้นได้บุนะ ซ่อมเบิ่งนะครับ งดให้บริการจอดชั่วคราวนะครับ อ้าว โอ้ย เบิดสิทธิ์พี่น้อง ได้แค่ชั้นที่ 5 นะครับ ได้ชั้นที่ 5 เอาไป เบิ่งพี่น้องจอดแล้วเบิ่งสนามบินกันนะ โอ้ย พี่น้อง เขาจะเปิดให้ใช้นะครับเนาะ แต่ว่าได้แค่ชั้นที่ 5 นะครับ ชั้นที่ 6 ขึ้นบ่ได้ เขาเจ้างดนะครับ งด บ่ฮู้ว่า โอ้ มีจักชั้น โอ้ หกเจ็ดชั้นพุ้นล่ะครับเนาะ ขึ้นบ่ทันได้ เขาเจ้างดอยู่ เพราะรถบ่หลายนะครับ นี่ สนามบินเพิ่นอยู่นี่นะครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นให้เข้าไปในไอ้ตึกบ่นะครับ เข้าในตึกบ่ เพิ่นปล่อยตึก เออ พี่น้อง คันพาพี่ลูกหลานมาเนาะครับ จอดรถหลายๆ เลย กว้างขวางเลยครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ นะครับ กว้างขวางเลยนะครับ โอ้ย สบายบือเลยบาดนี้ครับ เปิดบริการแล้วเนาะครับ กว้างขวางมากเลยครับ มีทั้งเบิดที่ Winya ขึ้นมาได้นะ ห้าชั้น ห้าชั้น ชั้นที่ 6 เพิ่นบ่ทันให้ขึ้นไปนะครับเนาะ เพิ่นหยุดไว้เพิ่นขึ้นไปนะครับเนาะ ครับพี่น้อง ความอลังการของสนามบินขอนแก่นเปิดบริการแล้วครับ เปิดบริการประชาชนแล้วนะครับเนี่ย เบิ่งดูสวยงามเลยครับเนาะ คูหาไอ้ตึกนั่นบ่ฮู้ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นสิเข้าไปบ่เนาะ แล้วส่วนมากเพิ่นสิบ่ให้ถ่ายเนาะ รูปเนาะ ส่วนมากคือ Winya เคย มันมีทุกชั้นเลยครับ ทุกชั้นต้องมีหม่องย่างไปนะครับ ขึ้นเปิดเข้าไปได้เลยนะ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชั้นนี่นะครับเนาะ มีจุดชมวิวพร้อมพี่น้อง แต่ว่าประตูตรงนี้เนาะ คือว่าอนาคตต่อไปนี่ เห็นปะ ยังไม่เปิดให้บริการ กรุณาใช้ทางเชื่อมชั้นที่ 4 หรือ 1 นะครับเนาะ นี่เห็นว่าเพิ่นเปิดบริการอยู่เนาะ เพิ่นบ่ให้คนเข้าไปนะครับ เพิ่นบ่ทันเปิดบริการ อนาคตต่อไปก็ต้องเปิดบริการอยู่แน่นอนนะครับเนาะ ไปขึ้นเบิ่งจุดชมวิวนะครับ ลานจอดรถ โอ้ย กว้างขวางมากครับพี่น้อง อลังการงานสร้างเลยนะครับนะ สนามบินขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีโอกาสก็มาเบิ่งครับ มาชมเบิ่งนี่ เห็นภูมิทัศน์เมืองขอนแก่นอยู่พู้นพี่น้องเห็นปะ เห็นเมืองขอนแก่นเบิดเลยนะครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด เดี๋ยว อลังการงานสร้างเลยพี่น้องเอ้ย สวยงามมากครับ สวยงาม สวยงาม เขาเจ้าเฮ็ดดีมาก ก็ยังมีการก่อสร้างกันอีกอยู่ฝั่งพุ้นนะครับ อาจสิเฮ็ดใหม่เบิดก็ได้นะครับ โอเคครับ สนามบินขอนแก่นดูว่าสวยงามมาก นี่ เห็นเมืองขอนแก่น เดี๋ยวซูมเบิ่งให้เมืองขอนแก่นนะครับ ซูมเบิ่งเมืองขอนแก่นนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ เมืองขอนแก่น สนามบินขอนแก่น มองเห็นภูมิทัศน์เมืองขอนแก่นอย่างสวยงามเลยนะครับนะ นี่ด้านบนสุดพี่น้อง ตรงนี้สูงสุดกว่าหมู่เลยนี่ ตึกที่จอดรถนี่อยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ถือว่าสวยงามเลยตรงนี้นะ ชมวิวทิวทัศน์เมืองขอนแก่นเห็นสวยงามหมดเลยนะครับเนาะ เนี่ยบริเวณนี้เลยครับเนาะ สวยงามมาก สวยงามนะครับเนาะ ก็ขอ โอ้ สุดยอดครับ เนี่ย ถือมามุมสูงสุดนะครับ สูงสุดสนามบินขอนแก่นนะครับเนาะ สุดยอดพี่น้อง คันมีโอกาสก็พาลูกพาหลานมา มีฮ่มให้อยู่สบายเลยครับ ลูกหลานบ่ฮ้อนดอก เขาสิมาชมเครื่องบินลง ขึ้นลงได้เนาะ พาลูกพาหลานถ้ามีโอกาสมาเบิ่งสนามบินขอนแก่นที่ว่าปรับปรุงใหม่และสร้างใหม่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เปิดให้บริการแล้ว บางส่วนก็ยังนะครับ แสดงว่ารถบ่ทันหลายนะครับ ต่อไปจะไปเห็นเครื่องบินทั้งขึ้นทั้งลงอยู่ตรงเนี้ย เต็ม 100% พี่น้อง เครื่องบินขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ปาดปาดปาด เต็มหมดเลยครับตอนนี้นะครับนะ สุดยอดครับ สุดยอด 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 สนามบินขอนแก่น โอ้ ลมแฮงๆ ครับพี่น้อง เย็นสวยๆ อยู่เทิงครับพี่น้อง บาดนี้ทางลง โปรดสังเกตเห็นปะ เขาเจ้าเฮ็ดกว้างขวางมากเลย <laughs> กว้าง ทางรถลง ขึ้นขึ้นลงลงนี่กว้างขวางมากนะครับเนาะ สุดยอดเลย สนามบินขอนแก่นเปิดบริการแล้วครับนะครับ พี่น้อง เห็นแล้วหม่องจอดรถกว้างขวางมากพี่น้อง เพราะว่าเป็นหลักพันคันนี่สบายบือนะครับ จอดได้เป็นพันๆ คันนี่สบายบือเลยนะครับ นี่อาคารหลังใหม่เด้อนี่เด้อ แล้วก็มีประชาชนย่างอยู่ข้างล่างนะครับเนาะ ไปเบิ่งข้างล่างครับ ที่เขาเจ้าให้ใช้นะ นี่ขนาดชั้นที่ 5 ที่ Winya จอดรถนะครับ <laughs> มีอยู่สามคันนะครับ เขาเจ้ามัดดีครับ ตรงที่จอดรถแล้วเย็นสบาย บ่ต้องกังวลว่ารถสิตากแดดเลย บ่ว่าชั้นบนสุด ชั้นดาดฟ้า Winya ขึ้นไปเบิ่งที่พี่น้องเห็น มันเป็นโดมงามเลย ชมวิวแล้วลมเย็นซุยๆ นะครับ ลมเย็นจ่อยๆ เลยนะครับเนาะ ลมเย็นดีๆ พี่น้อง เพื่อบรรยากาศเนาะ เฮาสิพาลูกหลานมาเบิ่งนี่ก็ได้พี่น้องนะ โอ้ เดี๋ยวอยู่ดีมีแฮงสิพาลูกพาหลานมาเนาะ พาลูกพาหลานมาเบิ่งนะครับเนาะ ครับ ครับ มันอยู่ในฮ่มไหมครับ มีฮ่มอยู่ไหม สบายสบายเลยนะครับเนาะ ครับ บรรยากาศหอควบคุมการบินสนาม โอ้ กว้างมากเลยครับพี่น้อง มาเห็นแล้วกว้างมากเลยนะครับเนาะ นี่ลงมาชั้น 4 รถสิหลายจักหน่อยนะครับเนาะ เห็นปะ เพราะว่าชั้น 4 เป็นหยังรถจั่งหลายแม่นบ่พี่น้อง สังเกตตรงที่ว่าชั้น 4 ปุ๊บ ลงจอดรถชั้น 4 ปุ๊บเนาะ คันย่างขึ้นนี่ เนี่ย ผู้โดยสารขาออกเห็นปะ ย่างไปนี่เลยครับ ย่างขึ้นมานี่เลย ตึ๊บ ตึ๊บขึ้นมานี่เลยนะครับ เดี๋ยวห้องน้ำอยู่นี่บ่ นั่นแหละครับ บ่ไหนบ่มีนะครับเนาะ มีห้องน้ำครับ ครับ อ่ะ มาเบิ่ง มีลิฟต์พร้อมนะครับ ขึ้นลิฟต์ก็ได้นะครับ นี่ เห็นบ่ ประตูอัตโนมัติเด้อพี่น้อง ปิด เวลาปิดเปิดถึง 3 ทุ่มนะครับ นะ ประตูอัตโนมัตินะครับเนาะ โอ้ เข้ามานี่มีแอร์หึงแล้วครับ นี่ มุมมีทัศน์ มุมนี่ มุมสูงนะครับเนาะ เป็นกระจกด้วยครับ นี่เป็นกระจก ปกติเนี่ยจะเข้ามาพุ้นเนาะ ขึ้นพุ้นเลย ลงอาดาดอาลาดละขึ้นพุ้นเลยนะครับเนาะ แต่นี่เขาจะปรับมุมทัศน์อยู่นี่ กำลังสิปลูกต้นไม้ต้นไรนะครับ ด้านนี้เด้อ ด้านนี้เด้อ อีกด้านหนึ่งเด้อบ้าน นี่อีกด้านหนึ่งนะครับเนาะ อีกด้านหนึ่ง สวยงามนะครับนะ ก็โอเคครับ เป็นกระจกแอร์ก็สิขึ้นอยู่นี่นะครับนะ อยู่บริเวณนี้นะครับนะ สวยงามนะครับนะ บรรยากาศ ผมจอดรถได้ ตึกใหม่ก็สวยงามนะครับ สวยงามเลยแหละ แล้วก็ถือว่าสวยงามนะครับ ก็เข้าไปอาคารพุ่นละ อาคารผู้โดยสารนะครับ อาคารใหม่ อันนี้คือหม่องจอดรถซื่อๆ เด้พี่น้อง อยู่นี่หม่องจอดรถซื่อๆ เฮาเข้ามาทางพี้นะครับ เฮาเข้ามาทางพี้นะครับนะ สวยงามพี่น้อง ไป ปกติ Winya สิเข้ามาเนาะ เข้ามาขึ้นตรงนั้นเลยครับ ขึ้นไปเลย เลย ขึ้นไปอาคารเก่าพุ้นนะครับเนาะ ลักษณะเป็นจั่งซั้นนะครับเนาะ มื้อนี้บ่เข้านะครับ เอามาเบิ่งอาคารใหม่ซื่อเนาะ หม่องข้างล่าง หม่องกลับรถหยังต่างๆ ก็บ่ทันได้ฮู้รายละเอียดปานใดนะครับเนาะ ก็ที่แน่ๆก็มาก็แลกบัตรกับเพิ่นก่อนนะครับ แลกบัตรก่อนนะครับเนาะ ขึ้นมาได้เลยนะครับเนาะ ครับ นี่ชั้นจอดรถ เฮาอยู่ด้านสูงนะครับ นี่ได้อยู่ชั้น 5 นะครับเด้อ หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น สี่ชั้น ห้าชั้น หกชั้นนะครับ มีหกชั้นนะครับเนาะ ที่นี่มีหกชั้นครับพี่น้อง ที่จอดรถนะครับ ถือว่ากันไดขึ้นมานี่เป็นชั้น ชั้นแต่ละชั้นนะครับเนาะ ครับ ก็สวยงามนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเค สวยงามบรรยากาศเลยล่ะเนาะ ครับ อ่ะ สนามบินขอนแก่นเปิดให้บริการแล้วนะครับเนาะ หม่องจอดรถก็สะดวกสบายแล้วพี่น้อง ปีใหม่แล้วนะครับนะ จั่งใดก็พี่น้องสิมาใช้บริการก็เชิญ เรียนเชิญนะครับเนาะ ขอเรียนเชิญ เรียนเชิญ รถบ่เต็มจักชั้นครับ โล่งตลอดเลยนะครับ ขนาดปีใหม่นะครับเนาะ หรือว่าการบินเพิ่นบ่ทันได้เติมสปีดนะครับ บ่ทันได้เติมสปีดเนาะ เอา เดี๋ยว Winya สิพาขับรถลงไปเบิ่งนะครับเนาะ แต่พี่น้องบ่ต้องห่วงดอกว่าลิฟต์ ลิฟต์มีพร้อม อยากขึ้นลิฟต์ก็ได้ บ่อยากย่างก็ได้เนาะ Winya ที่ย่างนี่เพราะว่าจะเก็บบรรยากาศนะครับ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ครับ Winya จอดรถชั้น 4 นะครับ เอาลงบาดพาลงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาไปถ่ายชั้น 5 ลงชั้น 4 นะบัดเนาะ ลงหันชั้น 5 นะครับเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวมื้อรุ่นจะพาลูกหลานมาเบิ่งนะครับ จะพี่น้องพาลูกหลานมาชมสนามบินนะครับ สนามบินขอนแก่น นานาชาติขอนแก่นแล้ว แล้วเขาเจ้าเปิดให้บริการประชาชนแล้วนะครับเนาะ ครับ เอาพี่น้องก็ลองเบิ่งนะครับ อ่ะ Winya ก็สิลองเบิ่งครับพี่น้อง ทางออก นี่ครับ ออก เฮาวนลงเด้อพี่น้อง เฮาวนลง เฮาต้องอยู่เลนนี่ตลอดนะ เลนขวามือเฮาตลอดนะครับเนาะ เนี่ยลงชั้น 3 แล้วกัน ชั้น 4 นะครับ นี่ลงชั้น 3 แล้วนะครับเนาะ อนุญาตสี่โมงนะครับเนาะ นี่ เลี้ยวลงแบบนี้นะครับ เลี้ยวลงวีวีรถลงง่ายครับ กว้างขวางมาก 10 ล้อมาลงก็ยังได้เลยครับ กว้างขวางมากเลยนะครับ กว้างขวางมากเลยนะครับเนาะ นี่ มาชั้น 3 ไปด้วยพี่น้อง ชั้น 3 รถก็ยังหน่อย เห็นป่ะพี่น้อง <laughs> เห็นปะ ไม่ต้องห่วง รถสบายสบายเลยนะครับ รถบ่หลายนะครับนะ บ่อ่าง แต่ว่าถ้าเกิดใส่เปิดบริการเต็มที่สปีดแล้ว มีประชาชนใช้หลายๆแล้ว สนามบินเปิดใช้ได้เต็มที่ก็สิหลายนะครับเนาะ ประชาชนก็สิหลายนะครับ บรรยากาศนะครับเนาะ โอ้ ชั้นนี้ชั้น 2 ติรถ ไม่ <laughs> รถหลายครับ ชั้นนี้รถหลายอีหลีพุ่นนะ มันอาจสิสะดวกสบายนะครับ บ่ได้ย่างไกลเนาะ ซ่อมเบิ่งเนาะครับเนาะ เนี่ย รถหลายเลยนะครับ ชั้นนี้เนาะ ชั้น 1 ชั้น 1 ข้างล่าง ชั้นนี้ชั้น 2 นะครับ เอาชั้น 1 ครับ ไปเบิ่งชั้น 1 เนาะ ไป ชั้น 1 ลงไปนี่ลุยๆ เลยครับเนี่ย ชั้น 1 ลงนี่ล่ะนะครับ นะครับ เดี๋ยวลงมาชั้น 1 แล้วนะครับเด้อ นี่ ชั้น 1 แล้ว เอาให้ออกไปทางพี้บาดนี้ เพิ่นบ่ให้กลับไปทางพี้เนาะครับ เพิ่นให้ออกมาทางพี้ บ่ได้ย้อนเข้าไปทางนั้นนะครับเนาะ มาฮอดชั้น 1 ก็สิออกเลยบาดนี้นะครับเนาะ ครับผม ถึงบริเวณข้างล่างนะครับเนาะ เป็นจั่งใดแน่ ครับ ก็เอามาคืนบัตรนะครับ เอาบัตรมาคืนเพิ่นนะครับ เอาบัตรมาคืนเพิ่นนะครับ บัตรมาคืน พอบัตรมาคืนแล้วเฮาก็จอดจักชั่วโมงก็ว่าไปนะครับ เสีย 15 บาทพี่น้อง อย่าได้เสียเงิน 15 บาทนะครับ ก็ค่าบริการจักอิหยังกับเขาเจ้าละเนาะ ค่าธรรมเนียมการจอดรถที่ใดบ่นี่ อาคารเพิ่นเห็นบ่นะครับ นี่ครับ อาคาร 2 พุ้น อาคาร 2 ทางออกอยู่ทางนี้นะครับเนาะ เฮาต้องออกทางพี้นะ อาคาร 2 ไปทางพุ้น เพื่อไปเบิ่งอาคาร 2 นะ ไปเบิ่งอาคาร 2 ทีหนึ่งนะครับเนาะ ไป ส่งหวังว่าคงสิบ่ได้เสียเงินอาคาร 2 ไป ตามเบิ่งดูมันเป็นจั่งใดอาคาร 2 นี่ครับ มานี่เลย จากเสียเงินแล้วว่าหั่นก็ออกมาอาคาร 2 มานี่ ลุยๆ มาเบิ่งครับ อาคาร 2 แล่นมานี่ โอ้ ก็สิได้เสียเงินอยู่คือใดบ่พี่น้อง เข้านี่เขาบ่ได้เข้าเนาะ เป็นมอไซค์ ก็เลยแล่น เพิ่นคนละเลนพี่น้อง แล่นคนละเลนมานะครับเนาะ นี่ของสิเลย เปิดละอาลัด โอ้ อาคาร 2 หมายถึงจั่งใดเนาะ หรือต้องมาขึ้นทางพี้พี่น้อง บ่ได้เชื่อมกันหรือเปล่านะ Winya คิดว่าอาจสิบ่ได้เชื่อมกัน อาจสิหันสิมาจอดอาคาร 2 ก็มาจอดพี้เนาะ ซ่อมเบิ่งนะครับเนาะ บ่ทันได้ฮู้รายละเอียดพี่น้องไปเบิ่งก่อนเนาะ นี่ผู้โดยสารขาออก ขาเจ้าหน้าที่นะ ไปจั่งใดน้อพี่น้องเอ้ย เจ้าหน้าที่วะ นี่ยากว่ะ บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง เอาลองเบิ่งเนาะ ไป มันเป็นอาคาร 2 อยู่พุ้นครับ ที่พักอิหยังเจ้าหน้าที่อยู่พุ้น อ่ะ ไปเบิ่งพี่น้อง บ่ฮู้ก็ต้องมาให้ฮู้เนาะ ซั่นเฮาบ่ฮู้ เขาเจ้าก็มีการต่อเติมอยู่เด้ครับ ถึงว่าบ่ได้เสร็จแล้ว 100 เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังก็จะมีการต่อเติมบางส่วนอยู่เด้เนาะ ก็จะสิเปิดรองรับช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ซ่อมเบิ่ง นี่ครับ ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีลูกศรบอกอยู่ดอกครับเนี่ย มีลูกศรบอกอยู่ตลอดทางอะล่ะ เห็นบ่ บ้านพัก บ้านพักทางออกนี่ คันบ้านพักก็ขึ้นไปตรงซ้ายมือนี่แหละ ทางออกก็ต้องออกมาขวามือ เห็นบ่ครับ แต่ไดโนเสาร์คู่นี่ยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้องนี่ ไดโนเสาร์คู่นี่ก็ยังอยู่คือเก่าอยู่นี่นะครับ นี่ เห็นบ่ เนาะ เฮาก็อยู่เลนไผเลนมันเด้ เลนในก็ต่างหากนะครับ เลนในออกจากอาคาร 2 นะพี่น้องมานะครับเนาะ เนี่ย เลนคู่กันนี่ สิออกมาจากอาคาร 2 เฮาออกมาจากอาคาร 1 แต่เฮาเลือกแล่นเข้ามาเบิ่งอาคาร 2 ซื่อๆ เฮาสิแล่นออกไปเลยก็ได้นะครับเนาะ ครับ ก็บ่ยากพี่น้อง บ่ซับซ้อนหยังมากมายเลย สบายสบายนี่ ก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่นยังมาตีเส้นอยู่นี่เด้ นี่เห็นบ่ ยังบ่ทันเรียบร้อยดีนะพี่น้องเนาะ นี่ มีคนงานมาตีเส้นตีหยังอยู่นี่นะ เห็นบ่ ตีเส้นจราจรให้เห็นเนาะ ให้เบิ่งนะครับเนาะ ครับ นี่ ต่อไปก็ถนนก็สิตรงไปนี่ล่ะ เขาเจ้ากำลังเฮ็ดอยู่นะครับ บ่ทันแล้วเนาะ เขาออกมาทันเบี่ยงกัน เห็นบ่ เนี่ย โอ้ ต่อไปก็เฮ็ดถนนตรงริ้วเลยฮะนั่น สะดวกสบาย โอ้ ครับนะ ผมว่าถ้าเปิดเต็มๆนะ Winya สิมาเกาะติดอีก ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ อีกเทื่อหนึ่ง บ่มีหยังหลายพี่น้อง วัตถุประสงค์อยากให้พี่น้องทราบข่าวข่าวนำเนาะ เรื่องสนามบินขอนแก่นนี่ Winya มาติดตามว่าจักว่าจักเทื่อนะครับ ว่าท่านเปิด ตอนนี้ปีใหม่เปิดแล้วครับ สนามบินขอนแก่นปี 65 เปิดบริการประชาชนแล้วครับนะครับเนาะ พี่น้อง เป็นลักษณะจังซี่ล่ะ Winya ก็พลาดบ่ได้ที่เรื่องที่ติดตามต่างๆ สถานที่ต่างๆ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ Winya ก็คือ Winya พาเที่ยวก็คือพาเที่ยว นี่แหละครับ คนทำคลิปก็ต้องจังซี่แหละครับ เจาะลึก ต้องขยันไปตามให้ FC เบิ่ง เพราะ FC เพิ่นบ่มีโอกาสได้มาจังซี่เนาะ ก็เฮาก็ต้องมาเป็นผู้นำภาพให้เขาเจ้าไปเบิ่งนะครับเนาะ นำภาพให้เบิ่งเนี่ย ในสนามบินเห็นปะ พุ้นละ ข้างในที่ Winya ขึ้นไปเบิ่งว่าหั่นนะครับเนาะ เนี่ยแหละครับ สนามบินเพิ่นเด้จังซี่ล่ะนี่ เห็นปะ ปึ๊บ เนี่ย ท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นนี่ครับ นี่ หม่องจอดรถเขาเจ้าที่ Winya ขึ้นไปว่าหั่นนี่ครับเนี่ย หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น สี่ชั้น ห้าชั้น หกชั้นนะครับ เจ็ดชั้นก็หลังคาพุ้นล่ะนะครับนะ เอาซั่นล่ะครับพี่น้อง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ได้สาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Winya เด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ว่าจะพาไปเที่ยวไหน สวัสดีครับ